ภาวะสายตาเลือนรางนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นตอนไหนนะคะ ถ้าเป็นเด็กเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าเออเวลาประมาณ หกเดือนหรือสามเดือนเนี่ยเขาก็จะต้องจ้องหน้าหรือมองหน้าแม่ มองตามอะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าเด็กยังไม่มีการมองสบตาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้ว่าเขาไม่เหมือนเด็กปกติ เราจะเทียบสามารถจะเทียบกับพัฒนาการของเด็กปกติอะค่ะเด็กประมาณสามเดือนเนี่ยเขาต้องจ้องหน้าแม่แล้วใช่ไหมคะ หรือมองไปดูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าลูกเราเนี่ยไปดูแล้วทำไมไม่ไม่เหมือนกันเนี่ยไม่เหมือนเด็กคนอื่น เราก็ต้องรีบพามาหาหมอนะคะ สิ่งสำคัญการภาวะสายตาเลือนรางเนี่ยต้องได้รับการตรวจอย่างละเอียดจากจากสูแพทย์นะคะ หรือว่า pediatric นะ ophthalmologist อะไรก็ได้ในเด็กนะคะ เพื่อเขาจะสรุปว่าคนนี้เป็นสายตาเลือนรางหรือเป็นโรคอะไร ในคลินิกสายตาเลือนรางหมายถึงว่าทางจักษุแพทย์เนี่ยไม่มีวิธีการรักษาแล้วนะคะ หรือว่าโรคนั้นน่ะมันปรับเปลี่ยนไม่ได้ เราก็จะดูแลให้ ในเด็กเราก็จะใช้วิธีการกระตุ้นสายตานะคะ กระตุ้นเพื่อให้เขาเด็กพวกนี้อาจจะรับรู้ว่ามีแสงสว่างอะไรเงี้ย อาจจะมองไปเรื่อยๆมีแสงเนี่ย แต่ว่าตามันก็จะไม่นิ่งนะพวกเนี้ยอาจจะมีตากระตุกอะไรเงี้ยเราก็จะต้องมาวางแผนว่าเราจะให้ทำยังไง เช่น เราอาจจะใช้วิธีการใช้ไฟกระตุ้นนะ เพื่อให้เขามองตรงอย่างเงี้ย มีไฟอย่างเงี้ย เราก็อาจจะรูปอย่างเงี้ย เราอาจจะบอกอ่านี่อะไรดูนะคะ เนี่ยเราก็ ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเพื่อให้กล้ามเนื้อตามันคงที่ การทำหน้าที่หรือรู้จักจัดโฟกัสให้ดี นะในเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยเด็กก็อาจจะปรับตัวได้ เราจะต้องดูเรื่องการกระตุ้นพัฒนาการคู่กับพัฒนาการทางร่างกายนะคะ อย่างเด็กหกเดือนเนี่ยก็จะจ้องหน้าแม่ สิ่งที่เขาอยากดูก็คือหน้าแม่เนาะ ไม่อยากดูอย่างอื่นนะ จากการสัมผัสจากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องสอนพ่อแม่ว่าให้เขาสังเกตว่าลูกเขามีปัญหาอะไร ในการ follow เนี่ยหมายถึงว่ามาการติดตามผลเนี่ยอาจเป็นแรกๆอาจจะต้องทุกหนึ่งเดือนเนาะ แล้วก็ต่อไปเมื่อพัฒนาการดีขึ้นเราก็จะมีการ ทดสอบวัดสายตาทางคลินิกนะคะ ซึ่งไม่เหมือนกับโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีการวัดสายตาจากจักษุแพทย์แล้วก็สรุปมาให้แบบจอประสาทตาเป็นยังไงอะไรเงี้ยอาจจะบางคนบอกว่าจะบอกจอประสาทตาซีดอะไรเงี้ยมันแต่ว่ามันก็สามารถจะพัฒนาได้ เพราะเขาจะไม่ได้พัฒนาด้วยตนเองจะต้องมีการสอนนะ พวกนี้เพราะว่าตรงกลางคนทั่วไปเนี่ยจะมองปุ๊บก็มองได้เลยนะคะ แต่นอกนั้นอาจจะมีส่วนนอกของจอประสาทตาที่ยังมีเซลล์เหลืออยู่ เราก็จะไปกระตุ้นกระตุ้นแล้วเขาก็จะค่อยๆมองขึ้น นะมันมีเขาเรียกว่า rod and cone เพราะฉะนั้นส่วนนอกเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ยังมีเซลล์รับรู้ได้ง่ายกว่าส่วนใหญ่เราก็ใช้พวกแสงไฟหรือว่าอะไรหรือกระดาษแวววาวอะไรก็ได้เป็นเรื่องง่ายนะถ้ารู้วิธีการดูแลเนี่ยเด็กเขาก็จะดีขึ้น ดีขึ้นในช่วงแรกเนี่ยก็จะหัดมองเป็นนะคะคือจับโฟกัสได้ถ้าเด็กเด็กที่เป็นสายตาเลือนรางมันจะมีตากระตุกนะแล้วก็ไม่ดูไม่นิ่ง นะหลังจากนั้นเราก็จะมีการทดสอบนะคะ ด้วยการวัดสายตาทางการแพทย์ไปเรื่อยๆนะว่าเขาจะ แบบทดสอบก็เป็นการดู observe ไปเรื่อยๆนะคะ ให้เด็กพัฒนาจากสิ่งขาวดำเราก็ดูไปเรื่อยๆจนกว่าเด็กเขาจะดีขึ้นในช่วงแรกเราอาจจะให้เล่นแว่นขยายภาพเนาะ บวกหกร้อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะให้เขาเริ่มสตาร์ทที่จะดูว่าดูเป็นไหมนะอ่าอันเนี้ย เราสังเกตได้นะคะแรกๆอาจจะวัดสายตาไม่ได้เนาะ แต่เราใช้วิธีใช้แว่นขยายเนาะให้เขาใช้ แล้วก็เมื่อเขามองเป็นหรือว่ารู้จัก การที่จะตอบสนองต่อหน้าแม่ด้วยการยิ้มหรืออะไรเงี้ยเราก็จะช่วยพัฒนาขึ้นหรือใส่ไปสักพักเด็กก็จะคว้าคว้าของเดิมนี่อาจจะไม่ดูเลยเฉยๆนะคะสิ่งเหล่านี้ก็แสดงว่าเด็กเขาพัฒนาดีขึ้นเราก็จะถึงจะมาเทสอย่างนี้นะก็จนกว่าที่เขาจะพูดได้นะทำไปเรื่อยๆ จนเราแน่ใจว่าเด็กคนนี้เริ่มมีพัฒนาการทางการเห็นดีขึ้น แล้วก็จะต้องติดตามผลโดยต่อไปเมื่อเด็กเขา รู้เรื่องพอที่จะตอบสนองเนี่ยเราก็จะมีเครื่องมือแบบทดสอบวัด จนกว่าเด็กๆอ่ะเข้าก่อนเข้าเรียนอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นตัวหนังสือหรืออะไรก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะพัฒนาแค่ไหนแล้วผู้เชี่ยวชาญก็จะต้องดูให้เป็นว่าเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็สำคัญเพราะเด็กก็สามารถโอกาสที่จะพัฒนาได้มีมากไม่มีไม่พัฒนานะส่วนใหญ่จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นในเด็กที่เป็นสายตาเลือนรางเนี่ย ถึงได้รับการกระตุ้นแล้วถ้าเป็นเด็กตาบอดเนี่ยเขาก็จะไม่รู้สึกว่าตามันบุบรูปหน้าอะไรก็จะดีนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะเตรียมความพร้อมที่เด็กเนี่ยเขาจะเป็นตัวบอกว่าเขาจะเรียนในโรงเรียนปกติหรือเรียนโรงเรียนตาบอดได้มันขึ้นอยู่กับสายตาที่พัฒนาขึ้นมานี่คำว่าสายตาเลือนรางแปลว่าอะไรสายตาเลือนรางก็คือเราก็จะมีคำนิยามทางคลินิกว่าเมื่อวัดสายตาที่ไกลเนี่ยคุณจะเห็นได้ไม่เกินสามแถวในตาข้างดี ปกติมันจะวัดเวลาเราไปวัดเราจะอ่านถึงตัวเล็กๆใช่ไหมคะ เขาก็จะเรียกว่ายี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบฟุตเนี่ยเราจะใช้วิธีการวัดสายตาที่ไกล นี้ถ้าเด็กคนนั้นเนี่ยโตแล้วเนี่ยรู้เรื่องแล้ววัดสายตาจนแก้ไขความผิดปกติของสายตาแล้วเขาจะอ่านได้ไม่เกินสามแถว อันเนี้ยก็ถือว่า เอ่อเป็นคนสายตาเลือนรางเนาะแล้วก็มีลานสายตาแคบไหมถ้าในผู้ใหญ่อาจจะกำกับด้วยว่าลานสายตาแคบ ที่ไม่เกินเลยสามสิบองศาเนาะน้อยกว่าสามสิบองศา เพราะฉะนั้นคนสายตาเลือนรางก็จะมีระยะที่ดีหรือว่าไม่ดีนะซีเวียไหมซีเวียใกล้ใกล้หมายซีเวียหมายถึงว่าเป็นมากเป็นมากจนถึงใกล้คนตาบอดหรือเปล่า แต่สิ่งเหล่านี้เป็นแค่คำจำกัดความนะคะทุกคนก็มีโอกาสจะฟื้นฟูหรือพัฒนาได้ทั้งนั้นนะ แต่ต้องมาให้ดูว่าแต่ละคนต้องการอะไรถ้าในคนสายตาเลือนรางที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ย เราก็อาจเขาอาจจะอ่านหนังสือไม่เห็นจำหน้าคนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนั้นเวลาแว่นที่ให้เนี่ยในการให้แว่นเนี่ยอาจจะสำหรับนักทัศนมาตรอาจจะเห็นว่า เราไม่จำเป็นในบางอย่างเนี่ยบอกว่าไม่จำเป็นแต่คนที่เป็นสายตาเลือนรางเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันให้แว่นแล้วดีขึ้นนะไม่ได้ดีเป็นแบบเหมือนคนปกติแต่สามารถจะเห็นหน้าคนจำหน้าลูกหลานได้อย่างเงี้ยเดิมไม่เห็นเลยพอใส่แว่นเข้าไปก็เห็นรายละเอียดอย่างเงี้ยตัดเล็บได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ แต่ละรายว่าต้องการทำอะไรบางคนก็อยากจะอ่านหนังสืออ่านไม่ได้ทำไงคะก็ต้องใช้แว่นขยายพวกเนี้ยค่ะนี่เป็นแว่นขยายที่แบบเป็นแบบมือถือเนาะ อย่างเงี้ยอ่าหรือว่าสามารถจะพกพาไปไหนได้นะขึ้นอยู่กับว่าเขาใช้อะไรอย่างนี้ก็อ่านหนังสือเราจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำถ้าเราไปให้เขาเลือกเองเนี่ยก็จะเลือกไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นการตรวจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญว่าแต่ละคนเนี่ยได้รับการดูแลแบบไหนถ้าผมไม่ส่งมาคนไข้ก็อาจจะมีความทุกข์นะ ในการที่เราจะทำดูแลคนสายตาเลือนรางสิ่งสำคัญนอกจากการตรวจเราจะต้องมีการให้กำลังใจแนะนำสิ่งที่ถูกต้องให้เขา แล้วถ้าเราในกรณีที่เขา เดินหรือว่าอะไรไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีสถานที่เรียนเรียกว่า โอ แอนด์ เอ็ม ก็คือ Orientation Mobility นะก็หมายถึงว่าการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมภายนอกเขาสามารถที่จะไปเรียนเรื่องคนทำไมคนตาบอดเขา ทำกับข้าวได้ทานอะไรถึงไม่เลอะเทอะเขาจะมีวิธีการสอนเช่นสมมติเราจะวางของ อ่าสมมติว่าจะวางหมูทอดไว้ตรงที่ไหน สิบสองนาฬิกา สามนาฬิกาเพื่อให้คนไข้เขาที่เป็นคนตาบอดตาเลือนรางเข้าใจนะฮะอันนี้ก็สิ่งสำคัญ หรือว่าการใช้ของที่มันสีแตกต่างเนี่ยทำไมเขาใช้ขาวดำ มันเพิ่ม contrast contrast ก็คือสามารถที่จะบอกได้นะว่าเอออันนี้นะวางไว้ตรงนี้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญ ถ้า ในจักษุแพทย์ก็คงไม่ได้ทำถึงขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคลินิกนี้ก็จะเป็นคลินิกสำคัญสุดท้ายที่จะช่วยดูแลให้ถึงที่สุดแบบ holistic อะ สมมติว่าในบ้านเนี่ยเราต้องดูว่าคนแก่เนี่ยบางโรคเนี่ย เป็นจอประสาทตาเสื่อมเขาต้องการแสงไฟหรือว่าในคนที่เป็นจอประสาทตาเสื่อมแบบแบบที่ว่าแก้ไขไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องเปิดไฟแนะนำเรื่องการใช้แสงใช้สีไม่ควรจะมีของเกะกะเนี่ยคนไข้เขาก็จะเดินไม่ได้นะในกรณีที่เดินไปตามลำพังไม่ได้สายตาแย่เนี่ยก็จะเรียนการเดินไม้การเดินไม้ก็ไม่ใช่เดินทั่วๆไปนะคะเขาจะมีคำแนะนำว่า เออเริ่มเดินยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีผู้เชี่ยวชาญอีกอันหนึ่งส่งไปให้คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญต่อ นั้นในการทำงานกับคนสายตาเลือนรางหรือคนตาบอดเราจะต้องรู้ว่าเราจะ refer ไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะการทำคลินิกสายตาเลือนรางเนี่ยมันก็นอกจากจะเป็นศิลปะในการแนะนำคนไข้ให้กำลังใจแล้วจะต้องรู้ที่หรือทีมงานที่เป็นเครือข่ายนะคะที่จะส่งต่อก็เป็นท่าที่เป็นที่น่ายินดีว่า โรงพยาบาลจักษุรัตนินเนี่ยนะคะได้เริ่มทำให้เพราะอาจารย์ทำงานอยู่สมัยก่อนนี้ก็จะทำที่รามากับที่นี่เพราะฉะนั้น ในโรงพยาบาลเอกจันทร์รับรองได้ว่ามีแต่รัตนินนะคะที่สอนให้เพราะอาจารย์จะเป็นคนสอนเกี่ยวกับเรื่องคลินิกสายตาเลือนรางให้คนทั่วไปทั้งเกี่ยวกับทุกทีมงานนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องดูแล เพราะการที่ให้เขามีสิทธิ์เหมือนปกติให้มีความรู้สึกว่า เขามีความทัดเทียมกับคนปกติใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็มีกระทรวงพมอะไรที่เขาจะแนะนำนะคะอันนี้ก็สำคัญมีสวัสดิการการที่ลงทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะรับการจดทะเบียนเนี่ยถ้าว่าสมมุติว่ามองไกลไม่เห็นเนี่ยแว่นอันนี้นะคะก็เป็นแว่น monocular telescope นะเพราะนั้นต้องอาศัยว่าเราควรจะใช้กี่เท่าหรือเท่าไหร่ อันนี้ก็จะแนะนำว่าเออสมมติถ้าเป็นเด็กเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้แว่นนี้แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่มักจะไม่ใช้สำหรับคนไทย อาจจะแนะนำได้แต่คนไข้อาจจะไม่ใช้ก็ได้เพราะว่า เขาอาศัยอะไรญาติหรือใครที่ขึ้นอยู่กับธรรมเนียมหรือความต้องการแต่ในต่างประเทศถ้าช่วยตัวเองต้องมีแว่นมี telescope นะหรือสำหรับใช้ขับรถแต่เมืองไทยคงไม่จำเป็นนะอาจารย์คิดว่าบางอย่างเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความต้องการเพราะฉะนั้นในการทำคลินิกสายตาเลือนรางเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับอะไร คนไข้เป็นสำคัญเราแนะนำให้เขาเขาอยากได้อะไรต้องแนะนำอันนั้นนะคะไม่ใช่อาจจะทดสอบไปหมดอะแต่ว่าจริงๆแล้วเราจะรู้ว่าคนไข้เขาต้องการอะไร อันนี้เป็นสิ่งสำคัญก็จะทำให้ช่วยเราจะเน้นเรื่องคุณภาพของชีวิตคนไข้นะคะให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ได้เน้นเรื่องสายตาที่ เห็นไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าเขาต้องการอะไรนะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ หรือว่าต้องแนะนำในสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ เขาก็จะใช้เครื่องมือนั้นนะเพราะฉะนั้นก็เราต้องรู้จักว่า คนไข้เป็นศูนย์กลางเนาะอันนี้สำคัญค่ะ